กัดแล้วมุดครับ โอ้โห ปลาช่อนหมายแหนครับ ปลาช่อนหมายแหนครับ นี่ครับผม ช็อตขัดเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับ นี่กัดเป็นไอ้แจ้ครับ 3 เกลอ ชบ. ครับ หมายแหน กัดแล้วมุดครับ กัดแล้วมุดครับ โอ้โห ปลาช่อนหมายแหนครับ
โอ้โห ปลาช่อนหมายแหนครับ
ปลาช่อนหมายแหนครับ นี่ครับผม นี่ครับ กัดไอ้แจ้ครับ3 เกลอชบครับ เคสีเหลืองครับเต็มปากเต็มคำครับ ปลาช่อนครับ เป็นไม้สวนปาล์มครับไม้แหน ลากๆก็เคาะครับโดนครับ กัดแล้วเมื่อกี้มุดเลย โอเคครับผมสวยๆครับ ปลาช่อนไซส์สวยครับ นี่ครับดูใหญ่ครั้งครับ ไม่กัดเป็นไอ้แจ้ครับ3 เกลอชบโอเคครับผม สุดยอดครับฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดครับผมไอ้แจ้3 เกลอชบ ลงปุ๊บกัดเลยครับ ตัวเล็กครับ นี่ครับเต็มปากเต็มคำ ครับกัดเป็น ไอ้แจ้ครับ โอ้กัดแม่นมากครับตัวนี้ ครับ ไอ้แจ้3 เกลอชบโอ เคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เก็บไปปล่อยสระที่บ้านนะ โอเคครับผม ไอ้แจ้ สุดยอดครับ นี่ครับ นี่ครับ ช็อตขัดเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับกัดเป็นไอ้แจ้ครับ 3 เกลอ ชบครับ ไอ้ช่อน โอเค หัวโตไปหน่อย เก็บไป น่าจะต้อง เดี๋ยวดูก่อน ถ้าปล่อยก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยสระที่บ้านครับ โอเคครับผม เดี๋ยวกัดเป็นไอ้แจ้ครับ 3 เกลอ ชบ สุดยอดครับผม